มานี่มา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 นี่เยอะมา มานี่มา
เดี๋ยวนะฮะวันนี้ช่างเหี่ยวก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงที่ให้เราและทีมงานขี่ช้างครับเหงื่อแตกเลยพี่น้อง
มานี่ ไปไปไป
มามามา
อ่า
แต่วิ่งก็
ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขย่าขาดิเขย่าถ้าอยากให้มันเลี้ยวมาฝั่งนี้
ออกขยะทางนู้นเหรอ
มา
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
แต่วิ่งก็จะเป็นควานช้างนะ
อันนี้มีสูตรอะไรไหมนี่เวลาขับช้างเนี่ย
ครั้งหนึ่ง ในชีวิต
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ที่ว่าไม่มีสูตรหรอกนะต้องเรียนรู้นะแล้วก็ฝึกฝน
แล้วถ้าเต้นนานๆนี้ เหนื่อยด้วย แกว่าขึ้นนานๆ40 นาที
4 ชั่วโมงเลย
4 ชั่วโมง <laughs> 4 ชั่วโมงเนี่ยโคตรเหนื่อยอ่ะ วันนี้ขึ้นอ่ะ
ที่จะ
มาเยอะๆมามา
ไปไป อ่ะ
มานี่มานี่มา
เอี่ยวนำขบวน
มาเนี่ย
ไปไป
แล้วก็จะมีเทคนิคนะในการขี่ช้างดูแลช้างนะ ว่า
พี่อยู่กับช้างมากี่ปีแล้วเนี่ย
เป็นควานช้างเนาะ
ปีกว่าแล้ว
พี่จะเดินไกลวะ
มานี่
รู้จักนิสัยของช้าง
เยอะ
มานี่แต่ว่ามานี่
มานี่แกเริ่มทิ้งห่างไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ไม่รู้จะรีบไปไหนนะแก
มาใกล้ๆ ไปไรไกลด้วย
โอ้ไม่ใช่แล้วนะ
เกิดนะนะนี่
เขย่าข้างซ้าย
ฮะ
เขย่าข้างซ้าย
เนี่ยเขย่าหูนะ
อืม
อ๋อเขาจะไปขวาใช่ไหม
อืม
ไปเขย่าขวาขวา
เขย่าแรงๆว่ะเกาะด้วย
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
เกาะตรงใบหูมันอ่ะ
อ่ะ
เกาะตรงใบหูมันมันจะเลี้ยว มาทีบมาทีบมา
มันไม่แกว่ง โอ้ยจะหูเดี๋ยวนะ
ถีบฝั่งซ้าย อย่าให้มันไปกินต้นไม้เขาให้มันเดินตรงกลางอ่ะ เออ แล้วเราจะลงยังไงนี่มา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 นี่เออ มาเนี่ย มาเออ
ไปไป
ไอ้ฮิง ฮิง
นี่ไงพี่ลงบนเนินเนี่ย
ฮิง มานี่เร็ว
ไปรถนายดิ ไปรถนายดิ ไปหลังบุกดิ
ถือ
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
มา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 
ฮะอะไร
มานี่มานี่
อ่ะไปทางไหนนี่
จะลงไหมล่ะ
เอาลงครับลง
มานี่มามามา
เสียไม่กลัว
เออ มาดิ เบนมาเบน
ควานช้างไม่อยู่เนาะ
เบนมาเบนเอาไปคอย
นี่เราอยู่ตามยถากรรมนั่น
เบนมา
ปล่อยไปตามยถากรรม
คอย เร็วลง
ยังไงนี่
เร็วลง เร็วลง
ยังไงนี่ ลงแล้วเหรอ
เร็วลง
โอ้
เร็วลง
เดี๋ยวนะผมลงกันแล้ว เอาเฮ้ย ขาฉีกครับ โย่
เอา อันนั้นพี่กด stop อ่ะ พี่กด stop อ่ะ
ได้กี่นาทีแล้วนี่
4 นาทีมั้งกดถ่ายใหม่ต่อก็ได้นะ
โอ้เป็นไงเจนิสผมพาขี่ช้าง
โอ้ย
ฮะ เดี๋ยวเอารองเท้าก่อน แป๊บนึง
โอ้ยมาเองเลยนะ
โอ้ย
ฮะ
เหงื่อแตกเลยอ่ะ
ที่เอียวปล่อยนะ
เดี๋ยวไปแล้วเอ้าทำไมขึ้นงั้นอ่ะสร้างเขาไม่หัว เดี๋ยว
โอ้โอ้ย เดี๋ยวจะเอาแยงลงก่อน ไปตรงหน้ารถนั่นแหละ
เริ่มแล้ว
บอก
ไม่เป็นไร
ขี่ช้างเหมือน
ไอ้
แบกมัน
พี่มารับหน่อย
เอาเลย ทีนี้
วางไว้บนนี่แหละ
นี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
นี่พาเข้ามากัน
ไม่รู้อ่ะ
เออ
โอ้นั่งช้างตะกี้ปวดตูดเลย
โอ้ย อะ ต้องแก้ก่อน
เหมือนอานม้านะ
หิงขี่ไหมหิง
อืม
ยิงกล้วยช้างเหรอ
ว่าหิง
ฮะ เป็นไงพี่
เหนื่อยเหมือนวิ่ง100 เมตร
เหรอ
สู้ไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงนั้นไม่ได้หรอกที่มันเล่นน้ำอ่ะ
ตรงไหน
ที่เราไปรีแมปอ่ะ
เดี๋ยว นี่ บ่ายโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวพาไปดู
ดูอะไร
แสดง
เหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่เอาตัวนี้ลงก่อน
โอเค
แล้วก็พาเข้าไปดูแสดงการแสดงของช้าง
เราต้องเสียตังค์ไหมนี่
โอ้ย เก็บมาเก็บ เก็บมาเก็บ เก็บมาบนสูงมาเออเก็บมา บนมาบน เออ พี่ รับฝั่งนี้เลย
ฝั่งนี้แหละมันง่ายหนักไหมนี่
เบาๆ
เอ้านี่ไหนเลย
นี่ไว้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ยกมาไว้นี่
ทำตัวให้เป็นประโยชน์ วิ่งวิ่ง
ซีรีส์ร้องไห้ไหม
ฮะ
ร้องไห้ไหมเมื่อกี้
ไว้บนนี้ด้วย
เฮ้ย
อันไหนนี่นะ
เนี่ยไว้บนไอ้เนี่ย ไม่ พี่ยกมาทางนี้
ไหน
ยกไอ้นั่นมาฝั่งนี้
นี่นะ
ถอยไปถอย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 เร็วถอย
ถอยถอย
ถอย ถอยไปถอยเออ ปะถอย เฮ้ย เบียนเลย เบียนเลย เฮ้ย ถอยมา
มา
โอ้ย
อันนี้ล่ะ
วางไว้บนนั่นแหละเรียงกันเลยนั่นแหละนั่นแหละตรงที่นั่งเมื่อกี้นั่นแหละ
อ๋อนี่นะ
วางไว้บนที่นั่งนั่นแหละที่นั่งนั่นแหละงั้นแหละ วางไว้งั้นแหละทับไปเลย เดี๋ยวเวลาเราเรียงเราก็เอาจากข้าง บน
ลงล่าง
ใช่ครับ
ใครไม่เคยเห็นลิงขี่ช้างครับ
ขอบคุณครับ
เนื้อแกแน่นนะ
อย่าเจอแค่พ่นน้ำใส่เด้อ
ถอยมาถอย
พาแกยกล้อได้ไหมพี่
ถอยมาถอย
นะ
ถอยมา อาบน้ำก่อนแป๊บ
อาบน้ำเหรอ
เอาดึงสายยางมา
ไหน
นู่นแหละนั่นแหละ
เปิดน้ำเลยเหรอพี่
เจ็บลง เจ็บ เจ็บลง เจ็บลงเจ็บ
แกร้อนไหมนี่แกชอบอาบน้ำเหรอ กิจวัตรประจำวัน
ลุกแล้วลุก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 
ที่เราขี่ช้าง ครับคือ ครอบครัวช้าง
เอาถูตัวเร็วมาถูตัวเร็ว
ช่างเอี่ยว ก็จะมีแบบ
มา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  มามาถูตัวเร็ว
จะปอกนิดนึง
ถูถู ถูไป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 ถูตัวไป
บ้านช่างเอี่ยวก็จะมีช้างอยู่หลายตัวนะ
ถูเร็วถู ถูไปถูเอาถู
ตัวนี้น่าจะอายุมาก
ถูไปถูเออถู ถูหัวเอาถู ถูเร็ว ถูเร็วถู เอ้ยไว้ตัวนั้นไว้หน่อย
ช่างเอี่ยวก็อาบน้ำให้ช้าง เจ้าพลายแก้ว
พี่ให้พ่นน้ำได้ไหม
นี่ ที่โดนพ่นน้ำลายใส่แล้ว
พ่นน้ำใส่แซมนะแซมวิ่งหนีทันไหม
มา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 เออ มาเนี่ยมาเออ มาเลย มา มาเลย มาเลย มาดิมา มา
มาแล้ว
มาเลย
โอ้ปากสังสี
มาเลย
วันนี้ใช้ชีวิต
มาเลยมามา
ช้างหนึ่งวันครับ
หนึ่งวันกับการใช้ชีวิตอยู่กับช้างครับที่บ้านช่างเอียว
มา โอ้ย
หลังจากอาบน้ำเสร็จก็มาเข้าร่มพักผ่อน
เร็ว เออ
ตัวนี้อายุ30 ปี
เห็นนะ ยังเด็กอยู่เลยนะ
แต่ตัวนี้น่าจะอายุมากนะ บ้านช่างเอียวก็มีช้างอยู่หลายเชือกนะ1 2 3 4ตัวนี้จะเป็นเล็กสุดนะกับตัวนู้นมั้ง ก็ดูจากลักษณะของงานะ อ้าวทำไมนี้งาบนจ้ะ
ตัวเมียไง
อ๋องาบนหมดเลยนาย แค่มันสั้นยาวเฉยๆ ยังรอกันจริงๆนะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยว
คนเลี้ยงช้างก็จะรู้จักนิสัยของช้าง
อะไรพี่
อู้ หับปากจึง เล็บครบเลยเนาะ
ช่างเอียวนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตะโขครับ
ตะขอไว้ควบคุมช้าง
ใช่
แซมเป็นไงเมื่อกี้
ก็ ประสบการณ์ที่ดีเลยพี่
ฮะ เป็นไง
ประสบการณ์ที่ดีนะผมไม่เคยขึ้นด้วย
หัวใจจะวายแล้วมาเมื่อกี้นั่งกับแซม
เออคิดว่าจะได้นั่งเฉยๆนี่ได้ขับช้างเลยนะ
ได้ขี่ ได้บังคับ
เออมาครับมาครับ
เฮ้อ ไปใกล้ตัวนั้นไม่ได้นะ
เนาะ ไม่เป็นไร
โดนไปแล้วเมื่อเช้า
เป็นไรอ่ะ มันอ่ะ
ไม่พูดต้องพูดหลังไมค์โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ แซมนิ่งแล้วก็
ครับ เซมวิ่ง
แซมวิ่งแล้วก็พินิจนะครับ
ครับผม
ช่อง
นิดดัมทักไทยแลนด์ครับ
นิ่มนิ่งนิ่ง
นิด
โอนิดดำทักไทยแลนด์นะครับ
ขอบคุณช่างเอียวอย่างสูงครับที่ให้มาเยี่ยมชม
มาเยี่ยมชมที่บ้านครับโอเคขอบคุณ